รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะภารกิจสำคัญประการหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศนคือการส่งเสริมให้ความรู้กับคนพิการ เพื่อให้เขามีทักษะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างมีความสุข และวันนี้เราก็มาอยู่ที่สำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานี เพื่อลงมาติดตามว่าที่นี่เขาจัดการศึกษาให้กับคนพิการกันอย่างไร ไปดูกับเราเลยค่ะ
ภารกิจสำคัญของสำนักงานกศนอีกประการหนึ่งนะครับ ก็คือภารกิจเรื่องของการเติมเต็มโอกาส แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำของผู้คนในสังคมนะครับ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยกศนก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มคนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนพิการ ซึ่งกศนเราก็ได้ดำเนินการให้การศึกษานะครับ สำหรับคนพิการนะครับที่อยู่ ที่บ้านนะครับ ซึ่งหลุดออกจากนอกระบบการศึกษา ซึ่งในปี หกสี่ นี้นะครับ ทางกศนเองก็รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในการเข้าไปช่วยเหลือดูแลเด็กอย่างเข้มงวดนะครับ อย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้เราได้ลงนามกับสมาคม ผู้ดูแลเด็กออทิสติกแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการขับเคลื่อนงานเพื่อดูแลเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็หลายเรื่องที่เราได้ขับเคลื่อนกัน โดยเฉพาะยิ่งการฝึกอาชีพนะครับ ให้กับผู้พิการ การให้การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ลงไปดูเนี่ยนะครับ คุณครูผู้ดูแลคนพิการนั้น เขาจะร่วมกับอสมนะครับ เข้าไปสแกนในทุกอำเภอที่เขาอยู่นะครับ อย่างเช่นอำเภอเมืองอำเภอกำแพงแสนที่ผมไปดูเนี่ย คุณครูผู้พิการก็จะร่วมกับอสมนะครับ ในการเคาะไปประตูบ้าน ในการเช็คว่าในอำเภอนี้เนี่ยมีกลุ่มพิการแต่ละประเภทกี่คนนะครับ กี่ประเภทบ้าง แล้วก็กลุ่มไหนที่หลุดออกจากนอกระบบ โรงเรียนบ้าง พวกเราก็จะเข้าไปเคาะประตูบ้านเลยครับ เข้าไปดูว่าท่าน มีความพิการด้านไหนนะครับแล้วก็มีความต้องการความช่วยเหลือด้านใดบ้างนะครับร่วมกับทางอสมซึ่งเราก็ทำงานคู่กันมาตลอดนะครับแล้วก็จะทำฐานข้อมูลนะครับเพื่อเอามาวางแผนในการจัดการศึกษาให้บางท่านต้องการศึกษาต่อแล้วก็จะไปจัดให้บางท่านต้องการฝึกอาชีพแล้วก็จะไปฝึกอาชีพให้นะครับซึ่งหลายท่านนั้นก็ทำดีครับผู้พิการเนี่ยก็มีอาชีพทำคุณครูเข้าไปช่วยนะครับเข้าไปช่วยฝึกอาชีพให้หลายท่านก็มีอาชีพทำแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับสำหรับการจัดการศึกษา ให้ให้กับผู้พิการของกศน.อุดรธานีนะครับเราก็มี การจัดทั้งการศึกษาพื้นฐานและก็การศึกษาต่อเนื่องนะครับ สำหรับการศึกษาพื้นฐานนะเรามีดำเนินการอยู่ทั้งหมดสิบหกอำเภอด้วยกันนะครับมี นักศึกษาผู้พิการอยู่สี่ร้อยกว่าคนในจำนวนสี่ร้อยกว่าคนนี้มีครูดูแลอยู่ยี่สิบกว่าคน นะฮะก็เป็นนักศึกษาประถมส่วนมากสองร้อยกว่าคนม.ต้นร้อยกว่าคนแล้วก็ม.ปลายเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับ อันนี้คือ การจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการในเรื่องของการ ศึกษาพื้นฐาน สำหรับในกลุ่มการศึกษาพื้นฐานนี้เราก็มีการจัดพัฒนาอาชีพหรือฝึกอาชีพให้กับผู้พิการด้วย นะครับอาชีพที่ฝึกก็ อย่างเช่นพวกการทำพรมเช็ดเท้าในเรื่อง ของการจักสาน ในเรื่องของขนมไทย นะฮะเพื่อที่จะให้ผู้พิการนั้น ได้สามารถที่จะมีทักษะทางด้านอาชีพแล้วก็ ไปประกอบอาชีพได้หรือเสริมอาชีพได้ครับ
การจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการกศน.อำเภอพิบูลรักษ์มีผู้พิการ เก้า ประเภท มีจำนวนทั้งหมด สี่สิบ คน ได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาชีพต่อเนื่อง โดยมีอาชีพการทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว เครื่องจักสาน และตัดเย็บเสื้อผ้า นอกจากนี้ยังประดิษฐ์เศษผ้าใช้มาเป็นพวงกุญแจ สมุดโน้ต มาจำหน่ายและใช้ในครัวเรือนของนักศึกษาผู้พิการค่ะ
นิคมสร้างตนเองห้วยหลวง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมสำหรับนักศึกษาพิการกศน.อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากการเรียนรู้ของนักศึกษาที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพด้วย การศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีความจำเป็นสำหรับนักศึกษากลุ่มนี้ การจัดกระบวนการเรียนรู้นักเรียนนักศึกษาสามารถเรียนร่วมกับนักศึกษาปกติได้ เวลาเรียนเวลาสอบนักศึกษาก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ นอกจากกระบวนการเรียนรู้นักศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะครับ กศน.อำเภอกุดจับ มีคุณครูผู้สอนคนพิการ ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านอาชีพ การทำสบู่ และการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ในส่วนของกระบวนการที่ให้นักศึกษามีมีงานทำมีอาชีพนั้น เนื่องจากนักศึกษามีความพิการอยู่จำเป็นต้องมีผู้ปกครองอยู่ที่นี่ แล้วก็มีครูประจำชั้นเพื่อที่จะกำกับดูแลความเป็นอยู่ นะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นอยู่ณที่แห่งนี้ ทางเรา มีกลุ่มผู้พิการอยู่ตรงนี้ ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนในในภาคเรียนที่ผ่านมา ภาคเรียนนี้เพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คนครับ
การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาพิการของกศน.อำเภอหนองวัวซอนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรามีทั้งหมดสองกลุ่มนะคะ กลุ่มละยี่สิบคน ในการจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย เราจัดการเรียนการสอนระดับประถมมต้นมปลายให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราได้ครบนะคะ แล้วก็การศึกษาต่อเนื่องแล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนะคะ อาชีพเกี่ยวกับ การทำขนมอาหารขนมนะคะ แล้วก็ทักษะชีวิตเนี่ยเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการดูแลของเขาสุขภาพพึ่งตนนะคะ ที่เขาจะดูแลของเขาได้ในเรื่องความสะอาดหรือการป้องกันโรคอะไรต่างๆให้กับเขาสามารถที่ดูแลตนเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะสำหรับพัฒนาสังคมชุมชนแล้วก็มาสอนเกี่ยวกับการเขาจะอยู่ในสังคมยังไงได้อย่างมีความสุข ก็มีการให้เขาได้รู้จักการทำการเกษตรนะคะปลูกผักปลอดสารพิษเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเขาไปคุณภาพชีวิตของเขาก็ดีขึ้น แล้วก็ถ้ากศน.มีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับนักศึกษาปกติ เราก็จะนำนักศึกษากลุ่มคนพิการ คณะนี้เข้าร่วมกิจกรรมในทุกครั้งแม้แต่เรื่องการกีฬาการยุวกาชาดการปฐมพยาบาลอะไรต่างๆ ที่เราจัดพัฒนาผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เราจะไม่ให้เขาเขาตกหล่นนะในการจัดกิจกรรมของเรานะคะของกศน.ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ทั่วถึงให้สำหรับกลุ่มคนพิการค่ะ
ฉันนางนุเพียรกงซุยค่ะ ว่าเป็นประธานผู้พิการสนของอำเภอหนองวัวซอค่ะ เป็นผู้ดูแลผู้พิการ ส่งเสริมอาชีพผู้พิการทำขนมทองม้วนตำเสียทำตอกจอก ก็พาผู้พิการมาเรียนหนังสือที่กศนผอของท่านที่หนองวัวซอสนับสนุนทุกอย่าง ขนมบ้าง ผักบ้างที่ทำเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พอเสีย หลายอย่างค่ะ ที่มาเฮ็ดที่มาทำอยู่ที่นี่ ที่มีรายได้อาชีพให้ผู้พิการ ได้เป็นอาชีพให้ผู้พิการทุกๆคนที่ครอบครัวที่ ยากไร้ที่ไม่มีอะไรเลยก็มาอยู่ที่นี่ก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ อีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่จะต้องเข้าไปดูแลคือกลุ่มเด็กเร่ร่อน ซึ่งกศนได้เข้าไปจัดการศึกษา และส่งเสริมอาชีพให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขาดูแลกันอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
กระทรวงศึกษานะคะแล้วตัวดิฉันเองก็ได้รับทราบปัญหาเกี่ยวกับปัญหาของเด็กด้อยโอกาส ซึ่งเด็กเร่ร่อนเนี่ยคือผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมของประเทศเรา เมื่อได้รับทราบปัญหานี้เราก็มาปรึกษาหารือมันก็จะมีหน่วยงานที่ช่วยกันดูแลในลักษณะนี้ หน่วยงานอื่นอาจจะดูแลในมิติในเรื่องเงินบางชนิด หรือว่าในเรื่องของความเป็นอยู่ของเขาอาจจะถามเขาว่ากินข้าวหรือยังนอนที่ไหนอยู่ยังไงแต่ในมิติของกระทรวงศึกษาธิการในตัวดิฉันเองต้องถามว่าลูกๆของเรานั้น ได้เรียนหนังสือหรือเปล่า เพราะการศึกษานั้นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจะทำให้เขาสามารถที่จะมีวิธีคิดมีทักษะในการที่จะเผชิญชีวิตและในการที่จะดำรงชีวิตต่อในการดำรงชีพและมีงานทำ
ภารกิจสำคัญประการหนึ่งนะครับของสำนักงานกศน.ก็คือการเข้าไปดูแลเด็กๆกลุ่มต่างๆที่ขาดโอกาสแล้วก็ด้อยโอกาสนะครับซึ่งเด็กกลุ่มสำคัญที่ทางกศน.เราเข้าไปดำเนินการดูแลนะครับก็คือเด็กเร่ร่อนนะครับซึ่งมีจำนวนพอสมควรในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งใน เขตเมืองก็เขตชุมชนในเมืองใหญ่ๆจะมีเด็กกลุ่มนี้อยู่พอสมควรนะครับซึ่งลักษณะสำคัญของเด็กกลุ่มนี้ก็คือว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะครับ ยากมากที่จะเข้าไปให้น้องๆเขาไว้ใจเรานะครับซึ่งครูกศนเราก็มีทักษะพิเศษนะในการเข้าไปพูดคุยเข้าไปพบปะเข้าไปช่วยเหลือโดยใจจริงซึ่งเด็กๆน้องๆเหล่านี้ก็ให้ความไว้ใจกับครูกศนเรามากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเขตกรุงเทพมหานครนั้นมีเด็กร่อนจำนวนมากนะครับซึ่งครูเราก็จัดการศึกษาให้น้องเขานะครับไปพบปะกลุ่มเขาดึงเข้ามาสู่การศึกษาของกศนเราให้ได้นะครับโดยเฉพาะหลังอย่างยิ่งหลายจังหวัดขณะนี้เนี่ยนะมี มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมากแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็จะออกมาจากบ้านแล้วก็เป็นเด็กเร่ร่อนจำนวนมากเช่นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นบทบาทสำคัญประการหนึ่งของกศนที่เข้าไปให้การศึกษาน้องๆเขาครับแล้วก็ช่วยเขาในการมีอาชีพติดตัวนะครับซึ่งพวกเราก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนงานเพื่อดูแลน้องๆกลุ่มนี้อย่างเต็มที่ครับ
สำหรับงานจัดการศึกษาสำหรับเด็กเร่ร่อนเด็กด้อยโอกาสของกศน.อำเภอเมืองอุดรธานี สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีนะครับ เรามีบุคลากรในการดูแลเด็ก จำนวนสามท่านนะครับ ซึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับ เราก็จัด หนึ่งนะครับในการลงสำรวจพื้นที่เพื่อติดตามหากลุ่มเป้าหมายในชุมชน ซึ่งชุมชนที่เราดูแลเป็นหลักอยู่ตอนนี้มีชุมชนโพทอง ชุมชนหนองเตาเหล็ก และก็ชุมชนทางรถไฟนะครับ ในการสำรวจนะครับ เราก็จะนำเด็กเข้าไปสู่กระบวนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ และส่วนเด็กที่ต่ำกว่า สิบห้า ปี เราก็จัดกิจกรรมในรูปแบบของทักษะชีวิตนะครับ มีกิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาชุมชนสังคม กิจกรรมการฝึกอาชีพ แล้วก็ทักษะชีวิต ซึ่งการพบกลุ่มนะครับของงานจัดการศึกษาของเรา นะครับ เราก็ พบกลุ่มในรูปแบบของรายบุคคลนะครับ ซึ่ง ครูจะเป็นผู้ลงพื้นที่ไปพบกับเด็กนะครับ ว่าอยู่จุดไหน การรวมกลุ่มของเรานะครับ ก็จะใช้ศูนย์ เรียนรู้เพื่อการพัฒนาด้วยตนเองตรงนี้นะครับ เป็นการพบกลุ่ม center ใหญ่ของเด็ก เพื่อที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมการฝึกอาชีพนะครับ หรือการกิจกรรมอื่นนะครับ ที่เราใช้ในส่วนของการงานจากการศึกษาด้านเด็กในส่วนนี้ครับ
แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กเร่ร่อนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี้มีมากน้อยแค่ไหนที่กศนเข้าไปจัดการศึกษาให้อะคะ
ในส่วนของเด็กกศนนะครับของเด็กเร่ร่อนนะครับ ก็จำนวน ยี่สิบ คนนะครับ ต่อเป็นภาคเรียนนะครับ แต่รวมทั้งหมดในเทอมนี้เรามีประมาณ สี่สิบ คนนะครับ ในการจัดการศึกษา ซึ่งเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดโอกาสทางการศึกษาหรือยากจนพิเศษหรือเร่ร่อนเต็มตัวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการจัดศึกษานั้นเราให้ในการศึกษาตามหลักสูตร สองห้าหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนตามที่กระทรวงเขาจัดกระทรวงจัดจัดพื้นฐานในการอ่านออกเขียนได้
อืม
แล้วก็ ทักษะชีวิตนะครับ เราให้ทักษะชีวิต
อืมค่ะ
ในเรื่องการอยู่นะครับ แล้วก็การดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสำคัญเนี่ยจะมีเด็กที่ ที่พัฒนาตนเองจนมีอาชีพนะครับ ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ในส่วนของทักษะอาชีพนะครับ เราก็มีเครือข่ายในการสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ด้วยเครือข่ายของมูลนิธิสายเด็ก หนึ่งสามแปดเจ็ด แล้วก็มูลนิธิสตินะครับ ที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของทักษะอาชีพนะฮะ ในเรื่องของอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับ จนเด็กสามารถที่จะออกมาประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ในความสนใจของตัวเด็กด้วยว่าแต่ละบุคคลเนี่ยสนใจประเภท แบบไหนอาชีพแบบไหนต้องอยู่ที่ใจเขาด้วยว่าเขาชอบแบบไหน ถ้าเราไปเลือกให้เขาก็ไม่สามารถที่ได้เพราะว่าหนึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความชอบที่แตกต่างกันบางคนชอบสิ่งนี้แต่บางคนชอบอีกอย่างเราก็ต้องหาปรับจูนให้เหมาะกับเขา
อืม ค่ะ
การจัดการศึกษาสำหรับเด็กเร่ร่อนนะครับมันยากตรงที่ว่าการเข้าใจการเอาใจใส่นะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาใจใส่เขาแล้วมันจะไม่เกิดผลนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความต้องการของเขาเพราะว่าเด็กแต่ละคนนะครับบางคนก็เดินทางออกจากบ้านแล้วก็
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของครอบครัวหรือยาเสพติดหรือ เรื่องต่างๆนะครับที่ภายที่มันก่อเกิดอันตรายนะครับ
ค่ะ
ต่อเขาอะไรครับเขาก็ต้องเอาตัวรอดนะครับบางคนนะจนเราพัฒนาให้จนมีอาชีพในปัจจุบัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนก็ แบบอยากเรียนแบบด้วยตนเองอ่าก็มีแบบเรียนแบบชั้นเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างน้องอย่างน้องสุบันมั่นแพนะครับ
ค่ะ
เขาก็เป็นนักศึกษาที่ผ่านกระบวนการในหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ทั้งเร่ร่อนแล้วก็มีติดสารเสพติดนะฮะ
ค่ะ
จากแต่ก่อนนี่เขาผอมซูบนะฮะก็ไม่ได้ค่อยได้กินอาหารแล้วก็ไม่ได้ค่อยพักผ่อนในส่วนของสถานการณ์เด็กเร่ร่อนประมาณเหมือนเขาไม่ได้นอนครับ
ค่ะ อืม
กลางกลางคืนก็ไม่ได้นอนเขาจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่มีที่หลับนอนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จนจนเขาพบเห็นว่าตัวเองนะฮะยกตัวอย่างรุ่นพี่เขาอย่างนโมนะฮะชื่อเล่นคือพี่นโม
ค่ะ ค่ะ
เขาใช้ชุดฟอร์มของ Amazon
ค่ะ
แล้วใน น้องสุบันเนี่ยเขามองเห็นว่าครูคะทำไมทำไมพี่เขาได้ใส่ชุด สวยจังเลยอยากทำงานแบบนี้
อืม
อยากชงกาแฟเช่นเราก็ส่งไปที่เครือข่ายเรามีเครือข่ายที่ช่วยสนับสนุนเราแล้วอย่าง
อ๋อค่ะ
ใช่ครับในเรื่องการทำอาชีพนะฮะแต่ละความสนใจของเด็กที่ความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
บางคนก็สามารถพัฒนาตนเองได้จนมีอาชีพแล้วก็ได้เรียนต่อจบในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
น้องคะตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับการดูแลและได้ความรู้จากครูกศน
ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ในพอเรียนมาเราก็ได้ทำงานได้เข้าทำงานเมื่อก่อนหนูก็เป็นคนที่เกเรเกเรในเรื่องเรียนมากๆเรียนบ้างไม่เรียนบ้างจนรู้สึกว่า เฮ้ยอยากจริงจังอ่ะคือเราเราอยากทำงานแล้วจนถึงจุดที่ว่า
อืม
เราเริ่มโตแล้ว เราอยากทำงานเราอยากมีเงิน
อืม
ก็เริ่มเริ่มเรียนหนูรู้สึกว่าตั้งแต่เราได้ทำงานเนี่ยเราเริ่ม รู้สึกว่าเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ค่ะ
เราได้รู้จักการวางแผน ในการใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม
ว่าในแต่ละวันเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เพื่อที่จะ ดำรงชีวิตต่อไปได้จบเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
น้องคะตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับการดูแลและได้ความรู้จากครูกศน
ต่างกันมากเลยค่ะ
ค่ะต่างยังไงคะ
ต่างตรงตรงที่ว่าเมื่อก่อนหนูอะ ก็เป็นเด็ก สัญจรคนหนึ่งก็คือ
อื
ไม่ก็คืออยู่ไม่เป็นหลักไม่เป็นฐานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการเรียนไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย งานก็ไม่มีทำเวลาจะไปหางานก็ยาก
อืม
ก็คือเที่ยวเกเรเตะไปวันๆค่ะแต่พอมาดูตัวเองตอนเนี้ย
อืม
คือรู้สึกว่าตัวหนูก็ภูมิใจในตัวตัวเองเหมือนกัน
อืมค่ะ
แล้วก็ยังพูดกับตัวเองอยู่เลยว่าเรา เก่งนะ ที่เรามาได้ถึงทุกวันนี้
อืม ใช่อืมค่ะ แล้วตอนนี้หนูเรียนอยู่ในระดับไหนคะของกศน
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ในระดับมต้นค่ะ
อ๋อมต้นอืมแล้วคิดว่าจะเรียนถึงระดับไหนจน
หนูหนูยังหนูคือหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะเรียนสูงแค่ไหนแต่สิ่งที่หนูคิดคือหนู
ค่ะ
คิดแค่ว่าหนูจะเรียนเท่าที่หนูเรียนได้
อืม
จะเรียนเรื่อยๆจนกว่าหนูจะสุดกำลังของหนู
ค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งในภารกิจของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือที่เรียกกันติดปากว่ากศนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ในอนาคตนั้นครูจะต้องมีทิศทางการสอนอย่างไร ปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีความคาดหวังและมีการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะว่าเป้าหมายของการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขามีความคาดหวังให้เด็กตั้งแต่ประถมนะฮะ มัธยมต้นเนี่ยสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตและครอบครัวชุมชนสังคมได้เลยครับ ส่วนเด็กมัธยมปลายเนี่ยก็ต้องเรียนเชิงปฏิบัติการสามารถที่จะไปวิจัยช่วยในชุมชนได้ ช่วยในด้านเศรษฐกิจของชุมชน ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมนะรวมทั้งถึงผลผลิตทางด้านการเกษตรกรรมที่จะต้องเอาไปสร้างเป็นผลผลิตเป็นนวัตกรรมกับในโลกยุคใหม่นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะถ้าเป้าหมายด้านคุณภาพการศึกษาเนี่ยเรากำหนดชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยไอ้ตัวที่จะตามมาที่สู่เป้าหมายก็คือตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยไม่ว่าเป็นตัวชี้วัดของครูก็ดีของผู้บริหารก็ดี หรือผู้เกี่ยวข้องเช่นศึกษานิเทศก็ดีนะฮะการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเนี่ยหลักสูตรต่างๆในอนาคตเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์เป้าหมายกับตัวชี้วัดในอนาคตเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันจะต้องมีทั้งตัวแกนกลาง แกนกลางที่ทำอย่างไรให้เด็กเรียนรู้แล้วสามารถสร้างหลักการได้ แล้วหลักการนั้นไปสู่การ สร้างหลักสูตรท้องถิ่นไปเรียนรู้ท้องถิ่นต่อไป ตอนนี้ทำอย่างไรให้ครูเนี่ยเข้าใจนะเป้าหมายการจัดการเรียนรู้เนี่ยให้มันสอดคล้องกับสมรรถนะของคนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดทำได้อย่างไร แน่นอนที่สุดครับ คือตัวกระบวนการในอดีตเนี่ยในหลักสูตรแกนกลางที่ผ่านมาเนี่ยในห้องเรียนไม่มีกระบวนการ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้หลอกตาเรามาตลอดก็คือตัวการสอบที่ได้คะแนนมา โดยที่คะแนนนั้นไม่สามารถสะท้อนให้เห็นได้ว่าเด็กคิดอะไรเป็นเด็กทำอะไรเป็นเด็กแก้ปัญหาอะไรเป็น นะเด็กมีค่านิยมในการคิดการทำงานเนี่ยให้ส่งผลกระทบไปถึงสังคมโดยรวมอย่างไรถึงครอบครัวถึงชุมชนอย่างไร มันไม่เคยมีสิ่งนี้ปรากฏ ซึ่งสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นมานานแล้ว เมื่อสิบกว่าปีแล้วในประเทศไทย รูปแบบในอดีตคือการสอนแบบ passive learning passive learning ก็คือสอนแบบการเรียนรู้ที่เด็กเป็นเพียงผู้ดูผู้รับฟัง นะผู้ทำตาม จึงต้องเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบ active learning active learning เป็นรูปแบบที่เด็กจะต้องเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง คิดเองทำเอง แก้ปัญหาเอง เพราะกระบวนการที่จะต้องนำมาใช้คือกระบวนการสร้างความรู้ที่ทำให้เกิด เข้าใจในความหมายของเนื้อหาสาระสิ่งที่เรียนรู้ สิ่งที่เกี่ยวกับบริบทของชีวิตเรา โดยการออกแบบให้เอาสิ่งเหล่านี้ให้ไปคิดเองทำเอง เมื่อเด็กเข้าใจแล้วเด็กก็จะรู้ความหมาย เมื่อเด็กรู้ความหมายเด็กก็จะเห็นคุณค่า เมื่อเด็กเห็นคุณค่า เด็กก็รู้จักทนุถนอมและบำรุงรักษามันต่อไป อนุรักษ์หรือต่อยอดพัฒนาต่อไปในเชิงบวกนะครับ แต่เนื่องจากเราสอนแบบบรรยาย เราให้เด็กอ่านไปท่องไปจำ เด็กไม่เคยรู้ เข้าใจเลยไม่รู้ความหมายของสิ่งที่เรียนเลย แล้วก็ไม่เห็นคุณค่า อย่างเงี้ยนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ